พี่ปอมนัดกี่โมงอะ
ไปเจอ ป้ายรถเมล์ข้างหน้าเลยไหมเพราะว่าพี่กะจะไม่ได้เอารถไปเหมือนกัน
อืม
ไปเจอป้ายรถเมล์ตรงหน้า ไทโก้อะ เรากลับไปกี่โมง
ไม่รู้เลยถามพี่เนี่ย ไม่ได้คุย
สัก9 โมง10 โมงก็10 โมงไหมเพราะว่า HR ส่วนใหญ่ก็ทำงาน9 โมงเนี่ย
อืม
มีเวลาให้เขาทำงานเขาสัก ชั่วโมงหนึ่ง เจอกัน10 โมงป้ายรถเมล์ แล้วเดี๋ยวเราสองคนก็จะโดนไล่ไป ที่เลียบด่วนรามอินทราทั้งคู่
ทำไมอ่ะ
อืม
เราขาดคนเนาะ
อืมแต่พี่ไม่รู้ว่ารับตำแหน่งอะไรเท่าไหร่
อืม ไปไหนดีดิ
ทำไมมันไม่มีเลขหนึ่งอ่ะ
ไม่มีคนอยู่ไง
อืม
ไปไหนดี <coughs> ลุงเลือกบ้างดิ
กูเหรอ
เออ
อ่ะ
หนูต้องบินไม่ถึงแน่นอน
ว่านใกล้กันนี้ไม่ถึงมันก็ไม่พูดว่าไงละ
อ้าว
ด่านมันแคบ
เดี๋ยว ใคร
วงมันใกล้
ใครจะโดดไปทางไหน
โดดทางไปนั่น
อ่าโดดไปทางซ้ายใช่ไหม
เออ
เบอร์สองใช่ไหมโอเค
ทั้งสอง
ไหน
จะได้
เอาว่านไปไหน
จุดตัวเองออก
<laughs> ยังไม่ได้ลงเลย
แล้ว
มัวแต่มัวแต่มัวแต่จับขนมอยู่
พอเขาลงก็ไม่ลงนี่บอกถึงบอกให้เขา follow ไว้เรากินข้าวเรากินอะไรเนี่ย ก็ไม่ follow ไว้ไง <laughs> บดไม่ได้นะ
แบบนี้อ่ะ
กินก็กินจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
อ้าว มึงเพิ่งรู้เหรอกูสองคนนี่เล่นไปกินไปเลยนะเออ
<laughs> ดูเหมือนจะมีคน มีแหละ เอาว่ะ
อืมแต่หนูลงได้ถูกที่ดีใจจัง
แมปมันแคบ
เย้แฟนผมลงแมปได้แล้ว
พูดให้พูดเลยนะแมปมันแคบ
อืม เห็นด้วยค่ะ
ที่เหลือก็ต้องใครตรงมันแหละ
อ่าลูกซองอีกแล้วมึงเป็นอะไรกับกูวะ
เป็นลูกซอง
อืมได้แบบ action ด้วยลูกซอง action auto อาก้าอีกแล้วครับท่าน วิกระเป๋ายา อ่าขอบใจ เดิน เดินขึ้นมาก็เจอ auto
Autopilot
ปืนเวกเตอร์ดีเปล่าวะ
ก็ดีนะแต่กระสุนน้อยไปหน่อย
มันต้องได้ magazine ขยายอะ
อ่า
มีใครยิงกัน
หมู่บ้านใกล้ๆลงหมู่บ้านใกล้ๆไม่ใช่หมู่บ้านนี้ ไม่ใกล้ไม่ไกลจาก
หมู่บ้านใกล้ๆ เราต้องไปตีป้อมเขาอะ
อืม ติดป้อมไม่ได้ลงเดี๋ยวนี่เดี๋ยวประยุทธ์ไม่ชอบ
ฮะ
มึงเล่นงี้กูไปแล้ว
<laughs> ไปไหนอ่ะอย่าทิ้งน้องไป
จะทิ้งลงไป
มึงเป็นใครวะกูไม่รู้จักมึงคุยกับกูได้ไงไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ย
<chuckles>
กูผิดอะไรมาบ้านบอกกูเลยกูผิดอะไร บอกวิธีที่ว่าเลยที่ผิดอะไร
อย่า อย่าชวนคุยเยอะนี่พยายามจะเก็บของให้เร็วอยู่นะ
เหรอ
ไอ้สมาธิ <laughs>
เย่สโคปสี่ อุ้ย RPG
อืม
เปลืองไม่เอา scope 2โอเค magazine โอเค
9 กับ 5
ใครมายิงกับลูกซองจริงด้วย
ถ้าว่านมา
ยิง
ได้ยินนะว่านนะ
ได้ยินค่ะ
ตกใจไงยิง
กำลังร้องไห้อยู่
ว้าตกโอ้โห เจ็บ
ไม่ได้ว่านเขาอยู่คนเดียวเว้ยเราอยู่กันสองคน
คืออะไรอ่ะ
เอ้าดูดิอยู่คนเดียวฝั่งตรงข้ามคนเดียวน่ะ
อืม
ไม่มีใครครบด้วยแล้ว
เดี๋ยวเดินไปให้ครบเอง
ไม่ครบลุงตีมี3คนไม่ครบ4ครับ
มึงเล่นมุกเชี่ยอะไรเนี่ย
เล่นไปเรื่อยอ่ะ
มึงเล่นไม่หาพากูเครียดแล้วตอนเนี้ย
ก็ลุงก็เครียดประจำแล้วเหรอ เมื่อกี้ลุงก็เครียดอยู่แล้ว
เออ
เออเครียดเพิ่มหน่อยเป็นไรไป
มึงนี่เพิ่ม
<laughs>
ไอ้นี่ให้กูอีกเนาะ
เพิ่มอะไร
เส้นงอก
เฮ้ยงอกไปแล้ว
จบ จบเลย
หรือไม่จริง
เส้น
ว่าน่าจะรู้ดีสุดแล้วนะ
อืม ในสโคปสี่
ดีจัง มีแล้ว
อ้าวไปอยู่ฝั่งนู้นกันหมดละ
เดี๋ยว มาฝั่งเดียวกันหมดได้ไงเนี่ย
โอ้น้ำเย็นดีจัง
สักพักแรด
เย็นชุ่มฉ่ำ
สะดุ้ง นอนเย็นเลย ร่างเย็นเป็นศพเลยนอนตาย เฮ้ยลุงมีคนมามีคนมา
ฉันจะลอยออกลอ
มีคนมาแล้วมีคนมามีคนมา มีคนมาบ้านมีคนมาบ้านหลังข้าม
เกือบแล้วเกือบยิงเลยว่าเกือบยิงแล้ว
มีคนมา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 จริงได้ยินเสียงคนอยู่บ้านหลังแรกที่ผมฟาร์ม
บนล่างวะหาไม่เจอ
อยู่บ้านหลังข้างหน้าเลยทางทิศ305ครับ
305
ถ้าบอกผมว่าเป็นเอาเป็นหลังที่ผม
โดด
mark หลังนี้ เห็นขึ้นมาหลังนี้
โดดหน้าต่างอยู่ กูโดดหน้าต่างแล้วต้องมึงอยู่หลังนั้นใช่ไหมเดี๋ยวกูเข้าหลังนี้เองมันอยู่หลังนี้ใช่ไหม
น่าจะ
ไม่ใช่หลังนี้ก็เดี๋ยวก็รู้ โอ้เสียงใกล้มากบนหัวกูแน่เลย มันเสียงมันอยู่ทางขวาผมมาต้อง
มีคนอื่นได้ลงไม่ได้มีแค่คนไม่ได้มีแค่คนนี้คนเดียว มีอีก
บ้านหลังนี้มันมีทางขึ้นไหมเนี่ย
มี
อ๋อมี มันรู้ยังวะว่ากูเข้ามาเนี่ย
มันอยู่อีกหลังไม่ใช่หลังนี้
อืม โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ ต้องใส่เละละ จบ
มีอีกมีซ้ายอีก
เน็กทีฟ
ไม่รู้รู้แค่ว่าเสียงปืนจากทางซ้ายไม่รู้ใช่ไม่ใช่ตีคนละตีหรือเปล่า
ได้ยินซ้ายเหมือนกันแต่ ถีบว่ะไม่เจออะไรเลย
คูณ3 Energy Drink กระสุนเขียวรัวๆ เฮ้ย
อืม
แฟนผมโดนยิง
ยังไม่โดนอะไรเลย
เอายังล่ะ
ทำไมพี่จะยิงหนูใช่ไหม
ลง อ่ะ
เดี๋ยวมีใครอยากได้ scope ป่ะหนูมี
อะไร
scope สี่สองอัน
กู ต้อง กูมี scope กูมี scope 4 กูมี
อะไร
scope 2โอเคเปลี่ยนเป็น scope 3
อืม
สี่หมดเลยตรงนี้สี่ท่านได้ลงมีแม็กเทพด้วย
เอาสี่ไหมเนี่ยสี่
ใช้เปล่าถ้าไม่ได้ใช้
มีกันเยอะมีทุกคนละ
ไม่ได้ใช้มีสองอัน
โอเคเปลี่ยนเรียบร้อย
ไม่รู้จะไปทำอะไร ติดมาก่อน เข้าบ้านเข้าบ้าน
วงอยู่ไหนวะโอ้วงอยู่แถวเรา
12กับ5 9ไม่ได้ใช้
กูหาเสียงปืนต้นตอเสียงปืนอยู่ลง
อืม
หาต้นตอเสียงปืนอยู่
มันไม่เจอแต่ต้นตอเสียงมันอยู่ด้านซ้าย
อืม
ตะกี้ แล้วมันก็เงียบไป
อืม
นะ เบื่อแถวนี้แหละ อืม
นะคะ
สาบานว่าเดินตกน้ำ
เปล่า ไม่ได้เดินตกน้ำ
เฮ้ยหลัง เสียใจที่เอวิวลุงสักที่หนึ่ง
เออได้ยินอยู่เหมือนกัน บนหัวกูเลยต้อง
เจอแล้วลุงอยู่ตรงกำแพง ตายหนึ่ง
กำแพงข้างบนเหรอ
ใช่อยู่บน อยู่ตรงกำแพงโกดังอ่ะ
โอเค
เก็บตายแล้วสองไม่รู้มีใครอีกไหม
เดี๋ยวผมกำ ลังขึ้นไปกำแพง ไปตก อืม สอง ผมกำลังเดินไปหลังกำแพงนะ เดี๋ยวรู้กัน คุณดาวปั๊บ เงียบ
ผมเอง
เฮียกูก็หัวร้อนเลย
ลุงมันตายฝั่งนู้นนะผมตายยิงตายไปสองตัวน่ะ
เออเรามาดูก่อนมีใครเปล่า เดี๋ยวผมเข้าไปในโกดัง เงียบ เงียบสนิท
เรียกยิงใครไม่รู้ลุงมันก็โดนล่วงทุกคนเลย คูณสี่แหละอันนี้เกิดนะคูณสี่
น่าจะหมดแล้วต้องไปกันดีกว่า
อุ้ยบนเขาบนเขา
เห็นแล้ว
และ
ล้มครับ ตายครับ มีเพื่อนแน่นอนสภาพนี้
คูณสี่เยอะจังวะ
อืมมันขนมาทั้งโกดังอะ
เฮ้ย
หืม ใครหรือ
ลั่นเหรอ
ไม่ใช่ลั่นไม่ใช่ลั่นไม่ใช่ลั่นไม่ใช่คนยิงพี่ไม่ได้ยิง
แปลว่ามันยิงสินะ
ลุงบ้านผม
บ้านมึง
แถวบ้านผมเนี่ยได้ยินเสียงตีอยู่ลูกข้างบนหรือข้างล่าง
ข้างบนข้างบนอ้าวมีบ้านเดินมาอยู่
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วตรงกลางกลางตรงกลาง
ใช่
วิ่งไปฝั่งนู้นละ เฮียโดน
ไม่เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ระวังนะมีตัวแถวนี้นะ ระวัง
อยู่ตรงไหนอะ
มันไม่เห็นผม ล้มเฉย
อ๋อเห็นแล้ว
ๆนี่ไงยิงตูดแม่งเลย
มีตัวหนึ่งชั้นบนในลงสักที่หนึ่งอะ
เดี๋ยวขอเวลาโหลดกระสุนแป๊บ ว่านเห็นไหม
อืม
ต้องอ่ะ
ไม่เห็น ไอ้เหี้ย
กูว่ามันอยู่แถวๆมึงอ่ะ
ตาย
หมด หรือยัง
น่าจะหมดแล้วมั้ง
แปลว่าไอ้ตัวตะกี้มันไม่เห็นผมเลย ผมอยู่ใกล้กว่าต้องอีก
เฮ้ย
โคตรจังหวะซิทคอมเลยแม่ง เป๋าสองหมวกสองจ้า
อยากได้หมวก
นั่นไง ที่กำแพง ต้องดูไหนมีลูกเจ็ดปะ
ผมมี60ผมมี60นัดเอาไปลงลูก7เอาป่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
60 นัดโยนทิ้งกันละ
เผื่อจะแท็บแถวนี้ได้
อันนี้ ไม่มีเลยลุง
มี
ลูกทิ้งกันละเจอไหม
ลูก ได้แล้วได้แล้ว ใส่กับอากามีใครยิงข้างหลังเราไกลๆ
บนเขาก็ยิงกันอยู่ลุง
ไป
เฮ้ยเจอ
เจอ
อืม
SW
ไหนไหนไหน SW เหรอ
ล้ม
เห็นละ
เรียบร้อยตายหนึ่ง
ไม่ต้องยิง
อาจจะมีอีกตัว พวกนี้เขามาปาร์ตี้เขาไม่มาคนเดียวหรอกล้มเฉยๆเนี่ย โอ้ยเหี้ย
ซ้าย
บ้านในบ้านในบ้าน
บ้านในบ้าน ได้ล้มตายเลย
เยี่ยมจ้า
มาคนเดียวชัวร์
มีคน
อืม
เรียบร้อย
อยู่ครับ
ว่านบอกกระสุนหนูยังไม่ทันลั่นเลยค่ะ
<laughs>
ยิงนิดเดียวเอง
เปลี่ยนปืนเอา
มีอะไรให้
นี่มาเล่นแทนละ
ไม่มีพันท้ายเลย
ท้ายอะไร ท้าย M4 อ่ะ
M16 40 วิ ไปกันดีกว่าไป
วงฝั่งนู้น
เขาเป็นไรกันวะทำไมวิ่งออกมาจากวงกันหมดเลย
ไม่รู้นะ ดูจากวงแล้วโอกาสกินทางซ้ายสูงมากเลย
วงมันยิงกลางสองรอบเลยนะเนี่ย
เงา
ติ๊กตุ๊ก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 ติ๊ก ฝั่งโน้น
อืมเห็นไฟเลยอะ ใช่ไหม
ไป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 กันอยู่ฝั่งโน้น
มีไหมเนาะมีใครอยู่ไหม
คิดว่าในบ้านมีปะ
น่าจะ แต่บ้านเปิดหมดแล้ว
อืม
ก็เปิดคันนี้ไม่น่าจะมีของอะ ไม่น่ามีคนละ แต่ก็เผื่อไว้ก่อนกันเหนียว นี่ไม่มี
อืมมี airdrop อะ
อืม
airdrop ด้านหลังเราอะ
ไหน
อยู่ตรงโน้นน่ะ65น่ะ
อย่าไปยุ่งกับมันเลยเขาตีเอา airdrop อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
เรารอเก็บดีกว่า รอเก็บคนเอา airdrop
เฮ้ย scope 6เย่ทิ้ง scope 4เลย แอบที่แอบหลังหินก่อนแล้วกัน
นั่นไงคิดเหมือนกูเลย กูอยู่ตรงนั้นกูอยู่นี่ก็ได้
ของเอาหินหน้าแล้วกัน
อ้าว ว่ามาหลังหินก็ได้มาพี่แอบอยู่ในพงไม้ มันต้องมีแน่ไอ้พวก อยากได้ airdrop เอ๊ะ
นี่ อืมมาแล้ว
ส่วนใหญ่ไอ้ดอกช่วงกลางวงเขาไม่มีใครเอาไว้ลงเขาช่วงนี้ช่วงหนีอย่างเดียว
ไม่แน่หรอก
มันแต่กระสุนมันขาดจริงไง ใครเดินโอ้โหว่านเดิน อยู่ฝั่งนู้นต้องข้ามไปลง
ไป
เนินนี้เนินนี้เนินนี้เข้าเนินนี้เข้าเนินนี้ดีกว่า
เรามีเนินหลังหินอยู่
แล้วก็เลาะ เราเลาะตรงสะพานเอา
ไปอยู่ตีนสะพาน ตรงต่อสะพานเลยก็ได้มั้ง
ว่าอะไรลง ผมไม่รู้วงจะไปทางไหนไงแต่ซ้ายเขาอัดกันอยู่เยอะมากเลย9 คน โอ้โหสนั่นอะ
สามตี้อ่ะ
ลมเรายัง
รวมแล้วสามตี้
ถ้าอยู่สายอยู่นั้นหมดเราอยู่ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ใช่เรารอเรารอเรารอ
เฝ้าหินตรงนี้ หาหินอยู่เลย
ฉันจะพาเธอลอย
ปุก
ตายเลย
หลังอยู่บนเขากันเนี่ยลุง
เอาเอาตรงๆอ่ะไม่บ้านก็เขาอ่ะ
เขาแหละเขาไหลลงเขากันมา
เออ
เพโซล้มหนึ่งคน ตายด้วยตัวเอง ตกมาตาย
อันนะ
เขาแหละอยู่ตรงเขาแหละยิงเขากันอยู่ เขาไปบ้านฝั่งนู้นน่ะโซนนั้นน่ะ เราสามมันสามอ่ะ
พี่หนูคลานมาอยู่นะบอกก่อนจะตกใจ
อุ้ยสะดุ้งตกยิงปั๊บปั๊บ
อืม
<laughs>
คุณตี้แล้วแหละต้อง มันซัดกันอยู่เลยนะ
ไปดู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 ดักหน้าวงดักหน้าวง เหลือ5แล้วเพโซนตาย หมอบแล้วกู กินยาน้ำรอเลย เจอแล้ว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 ทางทิศ335เจอหนึ่งคน
33เหรอ
335หนึ่งคนแล้วออกขวาออกซ้ายหนึ่งคน
335นี่อยู่ข้างหลังเลยนะ
นี่335นี่ แล้วก็มีขวาหนึ่งคน335ซ้ายมือ
35 กูก็ว่าอยู่ว่ากูก็ว่าอ่ะเจอแล้ว
ตายแล้วเหลือขวามือวิ่งขวามือมาคนหนึ่ง เมื่อกี้วิ่งขวามือมาคนหนึ่งแป๊บๆ เห็นต้นไม้กำลังวิ่งขึ้น
เหลือคนเดียวอีกแกเหลือคนเดียวอีกแก
เขา
<laughs> แบบตะกี้เปล่าวะ ไหนต้อง
ต้นไม้ครับทาง55ครับ ต้นมะพร้าวดีแล้วครับ
55 นะ เจอ ได้ครับ
เรียบร้อย กูได้
ไม่ได้ทำอะไรเลยวันนี้
โถ่เอ้ยกระสุนแม่งไปถึงก่อนกูซะงั้น
ไอ้เหี้ย 9 ศพที่1ไปอีกแล้วคลิปนี้จัดไป